จ้า มาอีกแล้วจ้าบัวผันกินแซ่บแซ่บเนาะจ้าช่องบัวผันกินแซ่บแซ่บมื้อนี้ยายบัวก็สิมากินข้าวจ้าพี่น้อง มีส้มมี ส้มผักเนาะจ้าส้มตีนนั่นแหมพี่น้อง ยายบัวมักแบบนี้ ยายบัวสิมากิน กินแล้วก็สิไปอัน ผูกแขนเรือนป้ายอม ผูกแขนหลานชายเพิ่นไปฝึกงานเนาะจ้ากรุงเทพ แล้วก็มีอันนี้จ้าแหนม แหนมหมูจ้าแหนมหมู บ่เคยกินมื้อนี้แหละยายบัว เพิ่งกินนี่ล่ะจ้า แซ่บอยู่แต่ว่ายายบัวมักส้มกว่านี้เนาะจ้า แต่อันนี้ยายบัวมักเป็นจิตใจพัฒนะเลย ซื้อมาจากร้านป้ายอมพากินพาม่วนนั่นล่ะจ้า ข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียว เห็นเห็นห้อยเสือเลย จ้าบ่ว่าหลายเนาะจ้ามากินข้าวนำยายบัวเด้อ กินข้าวนำยายบัวพากินพา ยายบัว ช่องยายบัวกินแซ่บแซ่บเนาะจ้า จ้าพี่น้อง โอ้ยยายบัวมักส้มผัก อืม ยายบัวสงสารแมวหน่อย แม่ไปวัดกลับมานอนเองเหม่งนอนทางรถต่ำ เฮ็ดโตนลูกน้อยๆนั่งสาบลาบสั่นเฝ้าแม่เพิ่นว่าเขาเจ้าว่าผู้เขาเจ้าเห็น ยายบัวละเลียโตน ว่าเลี้ยงให้เขามันใหญ่ล่ะจ้า ส้มหมูจ้า อือหือ เพิ่นก็สิคั่นใส่หนัง หนังมันบ่นี่เนาะจ้า แซ่บ แต่ว่ายายบัวมักส้มผัก ส้มผักเพิ่นเอาตีนหมูงัวตีนหยังล่ะใส่เนาะจ้า อืม แต่ว่าขึ้นเผ็ดบ่ได้หลายกินส่ำนี้พอดีหอมปากหอมคอ อืม อื้อหือ แซ่บจ้ะพี่น้อง บอกลูกชายเอาพริกมาให้เม็ดหนึ่งแม่เม็ดหนึ่งอีหลีรอได้หักออก <laughs> เด้อพี่น้องกินข้าวนำบัวผัน กินข้าวนำกันเด้อจ้าในช่องบัวผันกินแซ่บแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ฝากบัวผันกินแซ่บแซ่บต้องน้อยๆนี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม ส้มตีนหนังหมู ยามมื้อคืนน่าสงสารจ้าพี่น้อง ให้เพิ่นนอนในกล่องสี่โตเพิ่น เพิ่นก็รู้เดะเพิ่นบ่ได้อยากวนคนเดะ ปกติแมวจะนอนวนคนเนาะจ้ะนอนนำคนบ่นอนเดะ ไปนั่งท่าเวลาบ่อยู่เวลาไปไสไปนั่งท่าอยู่หนทาง อืออือ <laughs> เอ้าเฮีย นั่นอีกแม่หนึ่ง <laughs> ฮ้องตัวน้อยๆ น่าสงสารเขาแม่บ่มี แมวก็ได้ สองตัวหนึ่งเหงาเหงา ฝากช่องบัวผันน้อยๆนี่เด้อจ้า ช่องน้อยๆของบัวผันกินแซ่บแซ่บ ให้เติบโตนำแหน่ ให้สวเติบโตนำแหน่จ้า สวบ่มีรายได้หยังเดะ มีหม้องเดียว เห็นเพิ่นกินต้มอึ่งมื้อเช้า เอ้อ เป็นตาแซ่บแท้ ป๊าด คือบ่แซ่บคัก อืม หัวบ่ต่ำดังเปาะโลด บ่เก็บบ่ลูก อือหืออ่า ไปเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากช่องน้อยๆยายบัวกินแซ่บแซ่บแหน่เด้อจ้า